คลิปนี้หนูจะมาเทียบลักษณะของแฟนเก่าคนไต้หวัน และแฟนปัจจุบันคนจีนให้ทุกคนฟังนะคะ เพื่อให้เห็นชัดๆว่าการเลือกคนเข้ามาในชีวิตจะมีผลต่อชีวิตมากแค่ไหนคำว่าชีวิตหนูจะหมายถึงทุกอย่างเลย คุณภาพชีวิต ทัศนคติ อารมณ์ สุขภาพกาย สุขภาพใจ ความปลอดภัย การเลือกคนเข้ามาในชีวิตจะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านี้โดยตรง อย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเร็วหรือช้า ไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัว ให้เป็นข้อคิดกับผู้หญิงไทย เอาไปคิดวิเคราะห์ตัดสินใจเอาเอง ว่าเราเหมาะสมจะอยู่ในที่แบบไหน หนูไม่ได้จะมาบอกว่าใครดี ใครไม่ดี ทำแบบไหนเรียกว่าดี แบบไหนเรียกว่าไม่ดี ใช้วิจารณญาณกันเอาเองได้เลยนะคะ เริ่มเลย ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะคะว่าแฟนเก่าของหนูเนี่ยเป็นคนไต้หวัน อายุ 33 ปี ทำงานติดตั้งแอร์ ส่วนแฟนคนปัจจุบันเป็นคนจีนแผ่นดินใหญ่ อายุ 33 ปีเหมือนกัน ทำงานเล่นหุ้นเต็มเวลา เรื่องแรกเรื่องคุณภาพชีวิต หนูยกตัวอย่างอย่างที่อยู่ แฟนเก่าหนูเนี่ยเขาจะตัดสินใจเลือกที่พักของเรา จากที่ที่ใกล้ที่ทำงานตัวเองก่อน และราคาประหยัด ส่วนหนูแค่พอมีทางเดินไปป้ายรถเมล์ สามารถนั่งรถเมล์ไปเรียนเองได้ก็พอ หนูช่วงที่เรียนอยู่ไต้หวัน เลยได้พักอยู่ในห้องพักเล็กๆ ที่ข้างหลังเป็นป่ากับบ้านร้างหมดเลย ตอนกลางคืนจะเปลี่ยวมาก ข้างหน้าจะเป็นรางรถไฟ ระยะทางระหว่างป้ายรถเมล์กับที่พัก คือเดินไปแค่ 5 นาทีก็ถึง คือแฟนเก่าหนูเขามีบ้านนะคะ บ้านเขาอยู่ไม่ไกลมาก ต้องขับรถไปประมาณ 15 นาที แต่ว่าบ้านเขามันอยู่ไกลมหาลัยที่หนูเรียนอยู่ พวกหนูเลยสะดวกเช่าห้องมากกว่า คือสำหรับหนูมันก็ไม่มีปัญหานะ หนูอยู่ได้สบาย แต่ตอนซื้อของเข้าห้อง บ่นหนูเป็นอาทิตย์ พูดย้ำๆซ้ำๆว่าหมดไปแล้ว 30,000 ทำห้องให้มึงอยู่เนี่ย ส่วนแฟนใหม่คือ ตอนที่หนูอยู่ที่จีน หนูจะพักอยู่ที่บ้านเขาเลย บ้านเขามี 3 ชั้น พ่อกับแม่อยู่ชั้น 1 หนูกับแฟนอยู่ชั้น 2 มันจะมีช่วงหน้าหนาวที่แบบหนาวมากๆ หนาวจนหนูนอนไม่ได้ แล้วแอร์ในห้องนอนมันเป็นแอร์แบบรุ่นเก่า มันไม่มีโหมดทำความร้อนหรือฮีเตอร์ แต่อีกห้องนึงอยู่ชั้น 2 เป็นห้องทำงาน แอร์อันนั้นน่ะมีโหมดทำความร้อน แฟนหนูก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนห้องทำงานทำเป็นห้องนอนไว้ให้หนูนอน แล้วตัวเองก็ย้ายโต๊ะทำงานไปทำงานที่ชั้น 3 เขาเป็นคนออกแบบเอง จัดการเอง ซื้อของเอง ประกอบเอง โดยที่หนูไม่ต้องทำอะไรเลย เรื่องที่ 2 เรื่องทัศนคติ แฟนเก่าหนูเขามีทัศนคติดี แค่เรื่องหาเงินกับเรื่องเก็บเงิน เรื่องการใช้ชีวิตในสังคม การปฏิบัติต่อคนใกล้ตัว เพื่อน แฟน ครอบครัว คือแย่หมด แฟนเก่าหนูเขาทำงานติดตั้งแอร์ใช่ไหมคะ เขาจะใช้แรงงานหนัก บางทีต้องไปติดในที่สูงๆ ชั้น 20-30 แล้วต้องติดแอร์นอกอาคาร มันก็ต้องทำงานหนักมากและเสี่ยงมากเพื่อแลกเงิน เขาก็จะสอนหนูตลอดว่าเงินน่ะมันต้องหายังไง มันต้องเอาของถูกไปขายแพงให้ได้กำไร ต้องใช้คำพูดเงื่อนไขทุกอย่างให้มันขายได้ ไม่ต้องมองว่าตัวเองหน้าเลือดหรือเอาเปรียบ มันเป็นการค้าของเรา สมมุติลูกค้าเรียกไปติดตั้งแอร์ทีนึง มันก็จะมีค่ารื้อถอนแอร์ตัวเดิมก่อน รายได้ที่ 1 จากนั้นซื้อแอร์จากร้านประจำที่ราคาถูก ไปขายบวกกำไรอีก เป็นรายได้ที่ 2 แล้วประเมินสถานที่ติดตั้ง ว่ามันติดตั้งยากไหม มันอยู่ในที่สูงที่เสี่ยงไหม อันนี้เป็นรายได้ที่ 3 และสุดท้ายเก็บซากแอร์ที่รื้อถอนไปขายต่อได้อีก เป็นรายได้ที่ 4 คือไปติดตั้งแอร์ทีนึงมันได้กำไรไม่ต่ำกว่าครั้งละ10,000กว่าบาท บางทีได้เป็น 20,000 มีบางวันลูกค้าให้โทรทัศน์จอใหญ่ๆที่พังแล้วมา มันก็เอามาซ่อมแล้วก็เอาไปขายต่อ ต้นทุน0 บาท ขายได้หลายพัน หรือพวกอุปกรณ์แต่งรถยนต์ มีอยู่ครั้งหนึ่งมันซื้อไฟแต่งรถมาจากจีน ราคาจริงประมาณ 1,000 บาท มันเอาไปขายต่อตัวละ 5,000 บาท แล้วมีคนซื้อ คือเป็นคนที่คำพูดเยอะ ตอแหลแล้วคนเชื่อ สมมุติถึงเวลาต้องจ่ายค่าเทอมหนูแหละ 27,000 มันก็จะคิดแล้วมันต้องหาเงินยังไง ซึ่งมันหาได้ภายใน 3 วัน โดยที่ไม่กระทบกับเงินเดือนประจำของมันเลย ส่วนเรื่องเก็บตังค์ มันเป็นคนประหยัดมาก ไม่ใช้เงินฟุ่มเฟือย ถ้ามันอยากได้อะไร มันจะหาทางได้ในราคาที่ถูกที่สุด อย่างเช่น มือถือ เอาเครื่องเก่าไปเทิร์น เพิ่มเงินอีกนิดนึง ได้รุ่นใหม่ อุปกรณ์ช่าง อันเก่าๆที่มีอยู่ มันก็เอามารวมๆกัน แล้วเอาไปขาย หรือซื้อใหม่เพิ่มมานิดหน่อย รวมกัน แล้วเอาไปขาย พอมันได้ราคา เติมเงินเข้าไปอีกนิดนึง มันก็จะได้ของใหม่ แล้วมันก็จะมาโม้ให้ฟังว่าเนี่ยมันฉลาดมากเลยนะ อย่างงู้นอย่างนี้ เงินกินข้าว ส่วนใหญ่จะกินรวมกันกับครอบครัวมัน มีพ่อแม่ หนูมัน พี่สาวมัน ส่วนใหญ่พ่อเป็นคนจ่าย ส่วนค่าห้องเช่า ค่าน้ำ ค่าไฟ หาร2กับหนู ถ้ามันช่วยหนูทำอะไรสักอย่าง หรือมันจำเป็นต้องช่วยอะไรหนูสักอย่าง วันนั้นมันจะบอกให้หนูจ่ายค่าข้าว หรือจ่ายค่าน้ำมัน คือไม่รวยจะไปไหน แล้วมันจะมีทัศนคติหนึ่งที่ถ้าอยากได้อะไรจะหาทางเอาชนะ เพราะกลัวว่าจะไม่ได้สิ่งนั้น หนูรู้สึกว่ามันเป็นปมในวัยเด็กของมันด้วย ที่ตอนเด็กๆอยากได้อะไร พ่อแม่ไม่เคยให้เลย พ่อแม่ไม่เคยปกป้องหรือเข้าข้างมันเลย คือยิ่งมันรู้สึกกลัว มันก็จะยิ่งโวยวาย ยิ่งมันรู้ว่ามันกำลังจะแพ้ มันจะยิ่งตะคอกด่าจนสุดเสียงหรือใช้กำลัง มันเลยไม่กลัวการเอาเปรียบคนอื่น เพื่อให้ได้มันมา แล้วก็ไม่กลัวการต่อสู้ เพื่อที่ตัวเองจะชนะ แต่ถ้าหนูพูดเข้าข้างมัน เห็นดีเห็นชอบกับมัน มันจะอารมณ์ดีขึ้นมาทันทีเลย คือเหมือนถ้ามันอยากให้หนูฟังมัน แทนที่มันจะทำตัวน่าเชื่อถือ น่าเคารพ มันจะข่มขู่สารพัดให้หนูกลัว และต้องยอมฟังมันแทน ถ้ามันกลัว หนูจะถ่ายคลิปตอนมันทำร้ายแมว ส่งไปให้พี่สาวมันดู มันจะทำร้ายแมวมากกว่าเดิม จนทำให้หนูกลัวและหยุดถ่ายคลิป ส่วนแฟนใหม่ เขาเป็นคนที่มีทัศนคติโคตรดีในทุกเรื่อง ส่วนเรื่องเงิน เขาก็จะสอนให้หนูรู้จักคุณค่าของเงินจริงๆ คนที่ใช้ชีวิตได้น่าอิจฉาที่สุด ไม่ใช่คนที่มีเงินเที่ยวทุกวัน ซื้อของหรูๆกินอาหารแพงๆทุกวัน แต่คือคนที่ใช้ชีวิตแบบแทบจะไม่มีรายจ่ายอะไรเลย เขาตื่นมาจิบชา บางทีชานั้นน่ะ เพื่อนเอามาฝาก หรือมีคนเอามาให้ ตอนเที่ยงแม่ก็ทำกับข้าวไว้ให้ เพราะเขาต้องกินข้าวด้วยอยู่แล้ว ตอนบ่ายออกไปกินกาแฟ เพื่อนเป็นผู้จัดการร้าน เขาให้กินฟรีอยู่แล้ว กินได้เลยไม่อั้น ตอนเย็นไปสวนสาธารณะ ออกกำลังกาย น้ำดื่มก็พกมาจากบ้าน กลับไปกินข้าวเย็นที่บ้าน พ่อแฟนทำอาหารอร่อยกว่าร้านอาหารอีก คือเลือกกลับไปกินข้าวที่บ้านถูกต้องมาก วันๆเขาแทบจะไม่ต้องควักเงินสักบาท ทั้งๆที่เขาหาเงินได้เยอะมากแต่ละวัน นี่แหละชีวิตที่น่าอิจฉา เขาจะสอนหนูว่ามีเงินเท่าไหร่ หาได้เท่าไหร่ต้องเก็บ เก็บให้มากพอ เพื่อที่วันหนึ่งโอกาสมันมา เราจะสามารถคว้าโอกาสนั้นไว้ได้ เหมือนซื้อหุ้นในวันที่ราคามันลง แล้วเรารู้อยู่แล้วว่ามันต้องขึ้นแน่ ถ้าตอนนั้นเราไม่มีเงินมากพอที่จะซื้อมันไว้ มันน่าเสียดายมากเลยนะ คือเงินอยู่ตรงหน้าแท้ๆ แบบเปลี่ยนชีวิตเราได้เลย แต่เราคว้ามันไว้ไม่ได้ เพราะเรามีเงินไม่มากพอ เงินทุกบาท ทุกสตางค์มันเลยมีค่ามากๆ เรื่องการคบคน เขาจะสอนหนูให้ทำดีให้ถูกคน หมายถึงทำดีกับคนที่เห็นคุณค่าในตัวเราจริงๆ เห็นคุณค่ากับสิ่งที่เราทำจริงๆ สมมุติว่าเพื่อนเอ่ยปากชวนเราไปทำอะไรสักอย่าง ไปตีแบด เล่นไพ่ กินเหล้า เขาจะต้องคิดได้ว่าเราขับรถออกมาไกล เราสละเวลานี้เพื่อมาตามนัดเขา คือเราจะเอาเวลานี้ไปทำงานหรือออกกำลังกายก็ได้ แต่เราเลือกที่จะมาเพราะเขาอยากให้เรามา สุดท้ายคนที่ชวนก็ต้องให้เกียรติและดูแลเราอย่างดี แต่ถ้าเราไปและเขายังไม่ให้เกียรติ ไม่ใส่ใจ ยังมาจุกจิกว่าต้องถอดรองเท้าตรงนี้นะ ต้องเปลี่ยนรองเท้าอันนี้นะ ต้องดูดบุหรี่ตรงนี้นะ ถือขยะมาแล้วเอาออกไปทิ้งด้วยนะ มันก็คือการไม่ให้เกียรติเราในฐานะแขกคนนึง หรือถ้าให้ความสำคัญกับคนอื่นมากกว่า เราจะมาเราจะไปไม่ได้สนใจ เราจะจอดรถตรงไหนหาเอง ถ้าเรามาแล้วรู้สึกเหมือนเป็นคนโง่อะวันหลังไม่ต้องไปแล้วนะ เพราะยังมีคนอีกกลุ่มนึงที่เขาดีใจมากที่เขาเห็นเรา เขาไปเที่ยวไหน กินอะไรอร่อยๆ ก็จะนึกถึงเรา คือเราเอาเวลาไปหาคนแบบนั้นดีกว่า แล้วก็อย่ายื่นมือเข้าไปช่วยเหลือใคร ถ้าเขาไม่ได้ขอให้ช่วย เรื่องนี้หนูโดนแฟนว่าตลอด ถ้าเขามีพ่อมีแม่ มีแฟน มีคนที่คอยช่วยเหลือเขาอยู่แล้ว เราไม่ต้องเสนอหน้า อย่าคิดไปเองว่าเขาต้องการความช่วยเหลือจากเรา ถ้าเขาไม่ได้เอ่ยปากขอร้องให้ช่วย เพราะสุดท้ายสิ่งที่เราทำเขาจะไม่เห็นค่าเลย แล้วเราจะดูโง่ทันที แต่ถ้าเขาเอ่ยปากขอร้องให้เราช่วย เราก็ไม่ใช่ว่าจะช่วยเลยทันที ต้องเลือกช่วยให้ถูกคน ช่วยให้ถูกวิธี และตัวเราเองไม่เดือดร้อนมากจนเกินไป และเรื่องการปฏิบัติตัวต่อผู้ใหญ่ เขาก็จะสอนหนูว่า เจอหน้าผู้ใหญ่ต้องยิ้ม ทักทาย พูดคุย ต้องคอยช่วยเหลือเขาสิ่งเล็กๆน้อยๆเสมอ มันไม่ใช่เพราะเราต้องมีมารยาท เราต้องให้เกียรติ หรือเพื่อให้เขามองว่าเราเป็นคนดี แต่เราต้องทำด้วยใจจริงของเรา อยากให้เขามีความสุข อยากให้เขามีคนช่วย อยากให้เขามีเรื่องดีๆเพิ่มอีกนิดนึง เพราะสุดท้ายวันไหนที่เรามีปัญหาในชีวิต หรือไม่มีแม้แต่ข้าวจะกิน จะมีคนเหล่านี้แหละ ที่คอยช่วยเหลือเราด้วยใจจริง เรื่องการปฏิบัติต่อคนนอกบ้าน แฟนจะสอนว่าถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่ถูกต้อง เราต้องกล้าที่จะโวยวาย เราอย่ากลัว เราอย่ายอมให้คนอื่นมาเอาเปรียบ มีอยู่ครั้งหนึ่งแฟนหนูจอดรถที่ลานจอดรถของโรงพยาบาล มันเป็นช่องจอดรถแบบจอดได้ช่องเดียว จอดได้คันเดียว แล้วจู่ๆก็มีรปภ.เดินมาบอกว่าห้ามจอดรถตรงนี้ ตรงนี้เอาไว้สำหรับคนรวยหรือคนสำคัญอะไรสักอย่างจอด ซึ่งมันก็ไม่มีป้ายกั้น มันก็ไม่มีชื่อใครระบุไว้ เป็นแค่สี่เหลี่ยมสีขาวเป็นช่องไว้ให้จอดรถธรรมดาธรรมดา แฟนหนูก็ร่ายยาวเลยทีนี้ ที่จอดรถในโรงพยาบาลต้องแยกด้วยเหรอว่าคันไหนมีสิทธิ์จอด คนตระกูลไหนมีสิทธิ์จอด ไม่ใช่พื้นที่ส่วนรวมเหรอ ไม่ใช่ทุกคนมีสิทธิ์จอดเหรอ รปภ.ก็ตอบแค่ว่าตรงนี้จอดไม่ได้ ไปจอดที่อื่น จนเป็นเรื่องใหญ่โตอยู่ทางเข้าหน้าโรงพยาบาล สุดท้ายรปภ.คนนั้นโดนรุมด่าเละ และที่ตรงนั้นไม่ว่ารถคันไหนจะถูกหรือแพง คนขับจะเป็นใคร ทุกคนมีสิทธิ์จอดหมด เรื่องร้านอาหารก็เหมือนกัน ถ้าร้านอาหารทำอาหารเน่าๆมาเสิร์ฟแฟนหนูจะไม่ยอมเด็ดขาด คือมันสำคัญมาก คือเราเลือกกินร้านนี้แล้ว เงินเราก็เป็นคนจ่าย ถ้าเรากินเข้าไปแล้วท้องเสีย อาหารเป็นพิษหรือตาย มันไม่มีใครรับผิดชอบได้ ถ้าร้านขอโทษ เปลี่ยนจานใหม่ หรือคืนเงินให้ก็จบ แต่ถ้าร้านดึงดันที่จะไม่รับผิดชอบ ก็ตายกันไปข้าง คือมันไม่ใช่เราเรื่องมาก เราเรื่องเยอะ หรือไม่มีเงินจ่ายค่าอาหารนะ คือเราไม่สมควรได้กินของเน่าๆอ่ะ เราควรให้คุณค่ากับเงินที่เราจ่าย สุขภาพที่เราดูแล สิ่งที่เราสมควรจะได้รับ เบรกถึงตอนนี้ก่อน เดี๋ยวหนูมาเล่าต่อคลิปหน้านะคะ